รายการสวัสดีทุกคนกันนะครับ วันก่อนนะครับผมได้เล่นเกมนี้ชื่อว่า Flight Simulator นั่นเองนะครับ ซึ่งนี่ผมจะมาเล่น Flight Simulator ที่ผมชื่อว่า Flight Simulator X นั่นเองนะครับ ซึ่งผมไปเล่นครับ Flight Simulator X ซึ่งผมจะมาเล่น Flight Simulator อะไรนะครับผมไม่รู้ เดี๋ยวผมก็จะมาเล่นให้ดูนะครับ นี่คือ Flight Simulator ที่ผมจะเล่นนะครับ กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าถ้าใครไม่กดไลค์แสดงว่าคนนั้นไม่ใช่ เอฟ ซี ผมนะครับ เราจะเล่นเครื่องบินนี้กันนะครับ ที่ผมจะเล่นคือโหมดขึ้นบินนะครับ ที่ผมจะเล่นคือโหมดลงจอด ซึ่งคือผมเล่นไม่ค่อยนานเท่าไหร่นะครับ
One hundred. Fifty. Twenty.
โอเค ใช้เวลานานหน่อยนะครับ เวลาวันนี้กี่โมงนะครับ ผมไม่รู้โอเค แล้วก็เลี้ยวไปทางนี้ก่อนนะครับโอเค จบแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะไปเล่น Flight Simulator X ต่อไปกันนะครับ ซึ่งผมไม่เคยเล่น ผมก็เล่นได้อยู่นะครับ เกิดหมดอันที่สามนะครับ หนึ่งต่อตัวนะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมอีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมไม่เล่นนะครับ ขอบคุณครับที่รับชมครับ ขอบคุณครับ